เพราะเหตุใดน้ำมันถึงแพงนะในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เริ่มแรกใกล้ตัวสุดเลยนะครับ ก็คือเหตุความขัดแย้ง ของรัสเซียแล้วก็ยูเครนนี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุความขัดแย้งขึ้นมา ก็ส่งผลต่ออุปสงค์อุปทานต้องบอกงี้นะครับท่านผู้ชมครับ ในโลกเราเนี่ยก็มีประเทศกลุ่ม โอเปก โอเปก พลัส เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันรายใหญ่เนี่ย รัสเซียก็เป็นหนึ่งในนั้น และที่สำคัญรัสเซียเนี่ยก็เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันใหญ่สุดของโลกเลยนะ จริงๆแล้วส่งออกเนี่ยมากกว่าซาอุดิอาระเบียด้วย แต่พอล่าสุดเกิดปัญหาความขัดแย้งในรัสเซียในยูเครน หลายๆประเทศเขาก็แบนในการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย รัสเซียเนี่ยเป็นประเทศส่งออกน้ำมันรายใหญ่สุดของโลก พออเมริกาพอประเทศในยุโรปแบนไม่เอาน้ำมันจากรัสเซีย ก็ต้องไปเอาจากประเทศอื่นๆ ในกลุ่ม โอเปก โอเปก พลัส นี่แหละ ซึ่งกลุ่มนี้เขายังยืนยันกำลังการผลิตในแต่ละวันเท่าเดิม เห็นไหมครับ ความต้องการเนี่ยที่จะใช้น้ำมันเนี่ยนะครับมาทดแทนน้ำมันที่เอาจากรัสเซียเนี่ยสูงขึ้น แต่ supply เนี่ยเท่าเดิมถึงลดลงด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาก็เลยเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น ช่วงนี้เราก็จะได้ยินคำนี้บ่อยนะ โอเปก องค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน มีสมาชิกอยู่ประมาณ สิบสาม ประเทศ ณ ปัจจุบันข้อมูลเขาบอกว่าผลิตน้ำมันเนี่ยวันละประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาร์เรลต่อวัน ไอ้คำว่าบาร์เรลเนี่ย นะเขาก็คือประมาณถ้าเทียบเป็นลิตรนะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเก้า ลิตร แต่เทียบเป็นแกลลอนก็ สี่สิบแปด แกลลอน เวลาเขาขายน้ำมันกันเนี่ยเขาจะใส่ถัง สองร้อย ลิตร แล้วเอาน้ำมันใส่ไป สี่สิบแปด แกลลอน รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเก้า ลิตร ไม่ครบ สองร้อย ลิตรอะแต่ใช้ถัง สองร้อย ลิตรนี่แหละ เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด ล้านบาร์เรลก็คือว่ามีการผลิตน้ำมันเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปด ล้านถังต่อวัน นะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดน้ำมันโลกเลย อยู่ในกลุ่ม โอเปก นะครับ ปัจจุบันเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาร์เรลนะครับ แต่ดูครับปี หนึ่งหก สี่ห้า ปีก่อนเนี่ย โอเปกเขาผลิต สามสิบห้า ล้านบาร์เรล พอปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยเขาเกิดกลุ่ม โอเปก พลัส ขึ้นมา ก็ โอเปก สิบสาม ชาติ แล้วก็มีประเทศพันธมิตรอีก เพิ่มมาอีก สิบ ชาติเป็น ยี่สิบสาม ชาติ รวมแล้วเนี่ยกลุ่ม โอเปก พลัส เนี่ย ครอบครองตลาดนะส่งออกน้ำมันเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลก เกือบครึ่งนึง มาดูครับว่าไทม์ไลน์เหตุที่น้ำมันแพง ไล่ตั้งแต่โควิดเลย ปี สองพันยี่สิบ เกิดโควิดระบาด เพราะฉะนั้นโควิดระบาดก็ประเทศต่างๆ มีการล็อกดาวน์ นะคนก็อยู่บ้านไม่เดินทาง โรงงานต่างๆก็ผลิตข้าวของน้อยลง ขนส่งนะครับโลจิสติกลดลง ความต้องการในการใช้น้ำมันเนี่ยก็ลดลงครับ เมื่อลดลงนะครับ ก็เลยส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยร่วงลงร่วงลง เพราะฉะนั้น โอเปก พลัส ยี่สิบสาม ชาติเนี่ยก็เลยมาจับมือกัน น้ำมันตกลงอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยลดกำลังการผลิต จากที่ผมบอกนะว่าปี หนึ่งหก สามสิบห้า ล้านบาร์เรล ลดลงไปทีเดียว สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันเลย ตูมเดียวเลยท่านผู้ชม หลังจากนั้น พอปี สองหนึ่ง ปีที่แล้วเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยเขา ผ่อนคลายกันมาตรการต่างๆแล้วเขาก็ออกมาใช้ชีวิตประจำวันมาเดินทาง นะมาทำธุรกิจอะไรกันเนี่ยเศรษฐกิจฟื้นตัวความต้องการน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น แต่ โอเปก Plus เนี่ย ก็ยังยืนยันนะตัวเลขการผลิตเดิมที่เขาลดไปแล้ว สิบ ล้านบาร์เรลหลังจากนั้นเขาค่อยๆเพิ่มเป็นขั้นเป็น step แต่ตอนลดตูมเดียวเลย สิบ ล้านบาร์เรลต่อวัน แต่พอเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มจนถึงณปัจจุบันเนี้ยเพิ่มมาเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับจำนวนกำลังการผลิตก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า เลยนะ โดยเฉพาะยิ่งณปัจจุบันมันมีสถานการณ์เรื่องรัสเซียกับยูเครนเข้ามาอีก โอเปกพลัสก็ยังไม่เพิ่มกำลังการผลิตในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการตามที่หลายๆประเทศในยุโรปเขาต้องการนะย้ำนะครับว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบ ทั่วโลก ประเทศที่นำเข้าน้ำมันเนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด ประเทศที่เขาส่งออกเขาไม่ได้รับผลกระทบหรอกนะครับประเทศที่นำเข้าและไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ส่วนที่มีการบอกเอ๊ะ ราคาน้ำมันของไทยนี่แม่มันสูงเหลือเกินมันสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมาดูโครงสร้างราคาน้ำมัน ไทยเนี่ยนะท่านผู้ชมครับถ้าเป็นราคาเทียบแบบสมมติลิตรละห้าสิบบาทเป็นกลมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือราคาน้ำมันดิบหน้าโรงกลั่นเลย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาบวกกับภาษีกองทุนน้ำมันอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกค่าการตลาด หกเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าไม่เยอะนะค่าการตลาดเนี่ยนะครับพม่าล่ะ พม่าเนี่ยต้นทุนของเขาเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นน้ำมันหน้าโรงกลั่นเลย ภาษีกับกองทุนน้ำมันของเขาน้อย เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าการตลาดเขา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลาวอ่ะ นะครับลาวนี่ร้อยทั้งร้อยเลย <laughs> คือน้ำมันราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มาเลเซียเงี้ยบรูไนเงี้ยประเทศในแถบอาเซียนนะที่เขาส่งออกน้ำมันเนี่ยนะครับเขาไม่เก็บภาษีน้ำมันกองทุนน้ำมันเขาไม่เก็บพอเขาส่งออกที่สำคัญเขาอุดหนุนให้อีก เพื่อราคาขายปลีกที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยถูกลง ประชาชนจะได้ใช้น้ำมันถูกส่วนเรื่องภาษีน้ำมัน นะครับที่เห็นนะว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างน้ำมันเนี่ยของไทยเรานะ ก็จะมีภาษีสรรพสามิตภาษีท้องถิ่นภาษีมูลค่าเพิ่มกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานแต่หลักๆก็คือภาษีสรรพสามิตนี่แหละว่าเอ๊ะจริงๆแล้วราคาน้ำมันของไทยเราเนี่ยเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับท่านผู้ชมครับนี่อันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่หกมิถุนายนนะมากสุดเลยเบนซินเนี่ยท่านผู้ชมดูสิงคโปร์เนี่ย ลิตรละแปดสิบสามนะโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยลาวเนี่ยเบนซินนะลิตรละหกสิบไทยเนี่ยก็สี่สิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์ ย้ำนะครับเป็นข้อมูลวันที่หกมิถุนายนนะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ เป็นอันดับเจ็ด ที่ถูกกว่าเราเบนซินเนี่ยมีอินโดนีเซียก็ใกล้เคียงเราสี่สิบสาม มาเลเซียบรูไนเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ต้องไปเทียบเพราะเขาเป็นประเทศส่งออกน้ำมันส่วนดีเซลเห็นไหมครับสิงคโปร์ก็ลิตรละเจ็ดสิบเจ็ดบาท ลาวก็ สี่สิบหก นะครับกัมพูชา สี่สิบหก ฟิลิปปินส์ ห้าสิบเอ็ด เวียดนาม สามสิบเก้า เมียนมา สี่สิบสี่ อินโด สี่สิบหก แต่ไทยเราเนี่ยนะครับเดิมนะ <laughs> ลิตรละ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ข้อมูลวันที่ หก มิถุนายนนะท่านผู้ชมครับย้ำนะนะครับเราเป็นอันดับ แปด ที่ถูกกว่าเรามีแค่มาเลเซียแล้วก็บรูไนซึ่งเป็นประเทศส่งออกน้ำมันล่าสุดคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกบน.ก็ นะครับเห็นชอบขึ้นราคาน้ำมันดีเซลอีกลิตรละหนึ่งบาทเป็นลิตรละ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ มีผลวันนี้ นะครับแต่ที่อยากจะย้ำก็คือ ในราคา สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็คือไม่เกิน สามสิบห้า บาทที่เขาตั้งไว้เนี่ย นะครับอุดหนุนโดยกองทุนน้ำมันอยู่ลิตรละ เก้าบาทหกสิบห้า สตางค์นะฮะ นั่นหมายความว่า ราคาน้ำมันดีเซลราคาจริงๆนะครับ คือ สี่สิบสี่ บาทเศษๆนะ ในการที่มาอุดหนุนนี่แหละครับมันก็ส่งผลต่อกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงข้อมูลเมื่อ สิบสอง มิถุนายนนะครับติดลบอยู่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทครับ ติดลบเพราะน้ำมันเนี่ย ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทแล้วก็ก๊าซหุงต้มนี่อีก สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ราคาน้ำมันในตลาดโลกและน้ำมันในประเทศไทยจะลดลงก็ต่อเมื่อ โอเปก โอเปกพลัส เพิ่มกำลังการผลิต ให้เพียงพอต่อความต้องการคือต้องเพิ่มมากเลยแหละเพราะณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจโลกมันเริ่มฟื้นตัวจากโควิด การใช้น้ำมันมันเพิ่มมากขึ้นแต่กลับมาเจอปัญหาเรื่องความขัดแย้งอะไรต่างๆเหล่านี้ ทำให้อุปสงค์อุปทานเนี่ยมันไม่ มันไม่สอดคล้องกันท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญคือต้องประหยัดพลังงานละแต่อย่างไรก็ตามภาครัฐก็หาวิธีการในการจะมาช่วยเหลือมาเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบในหลายๆด้านอย่างเต็มที่ครับท่านผู้ชมครับทำสุดกำลังเลยทีเดียว